ได้ค่ะเดี๋ยวทำให้ทาน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้บุญจริงๆเลยช่วงหน้าจะเป็นยังไงมาดูกันให้ได้เลยครับ
อ่า ค่ะ
เดินทางไม่ว่ามันไกลเพียงใด
ช่วงที่แล้วนะครับคุณผู้ชมเราได้ชิมอาหารคาวไปแล้วนะครับเป็นฝีมือของเชฟโก้
ค่ะ
ข้าวผัดเขาเรียกว่าไปยา
ไปอ่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับน้องมาร์กี้ก็สัญญาไว้บอกว่าจะทำของหวานให้เราได้ทานกัน
ใช่ค่ะ
คืออะไรคะ
ก็จะเป็นสตรอเบอรี่เชื่อมนะคะแล้วครั้งนี้นี่พิเศษมากเพราะว่าจะทำชูโรสด้วย
ชูโรส
ใช่
ใส่ผงชูโรสเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะเป็นเหมือนปาท่องโก๋สเปน
คืออะไร อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นแป้งทอด
เป็นแป้งเลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะปาท่องโก๋สเปนแหมฟังดูดีทีเดียวเลยนะครับเรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่าครับเริ่มที่ส่วนผสมของชูโรสหรือปาท่องโก๋สเปนซึ่งต้องใช้น้ำมันมะกอก เกลือ แป้งอเนกประสงค์น้ำเปล่าและน้ำมันพืชสำหรับทอด สำหรับสตรอเบอรี่เชื่อมนั้นก็มีผลสตรอเบอรี่ลูกโตน้ำตาลทรายธรรมชาติและน้ำเปล่าอ้อลืมบอกไปครับเมนูนี้แต่งหน้าด้วยวิปครีมอีกหน่อยรับรองว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยล่ะครับ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าเราเริ่มที่อะไรดีฮะ
โอเคค่ะทำแป้งก่อนค่ะ
เริ่มที่แป้งก่อน
ก็ ใส่น้ำหนึ่งถ้วยค่ะ
หนึ่งถ้วย อะไรต่อฮะ
อ๋อใส่น้ำมันมะกอกนะคะครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนโต๊ะ
แล้วก็
แล้วก็เกลือ เดือดแล้วเราก็ใส่แป้งได้เลยใช่ไหมฮะ
เทแป้งลงไปเลยค่ะ
การทำปาท่องโก๋สเปนหรือว่าชูโรสนั้นจะต้องกวนแป้งให้จับตัวเป็นก้อนบนเตาก่อนแล้วค่อยปิดไฟแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นจากนั้นก็เอากระทะขึ้นตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปประมาณครึ่งกระทะจะทานอาหารให้อร่อยไม่อมน้ำมันต้องใส่น้ำมันให้ท่วมและรอจนน้ำมันร้อนจัดนะครับทีนี้ก็เอาแป้งชูโรสมาใส่ถุงบีบบีบแล้วก็บีบเป็นเส้นแล้วนำลงไปทอดในกระทะได้เลยครับ
หน้าตาดีเชียวละ ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ
โอเค โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวยงามมากทีนี้เราก็พักไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะพักไว้ก่อนเลยค่ะ
แล้วเราก็มาทำในส่วนของ
ซอสค่ะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ซอสเป็นสตรอเบอรี่เชื่อม
ซอส สตรอเบอรี่เชื่อมเลยใช่ไหมเริ่มต้นที่อะไรคะ
ค่ะ เดี๋ยวหั่นสตรอเบอรี่ก่อนเลยค่ะ
หั่นสตรอเบอรี่
แหมสูตรอะไรมันจะง่ายขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วครับคุณผู้ชมแค่ละลายน้ำตาลทรายกับน้ำเปล่าให้ได้น้ำเชื่อมที่มีความข้นเล็กน้อยเสร็จแล้วก็เอาผลสตรอเบอรี่ลงไปเชื่อมครับ ปิดฝาไว้สักพักให้สตรอเบอรี่ดูดซับความหวานของน้ำเชื่อมเข้าไปสักหน่อย แค่นี้ก็นำมาเสิร์ฟร้อนๆกับชูโรสแล้วก็วิปครีมได้เลยครับรับรองอร่อยชัวร์
อืม ไม่น่าเชื่อว่าอะไรที่มันง่ายขนาดนี้มันจะอร่อยขนาดนี้เนาะ อร่อยมากอ่ะ
ทำทานเองที่บ้านได้ค่ะ
เร็วมากเลยนะ ใช้เวลาในการทำแป๊บเดียวเองนะครับคุณผู้ชม แล้วมันอร่อยอ่ะ คือจริงๆแล้วถ้าอยากจะทำอะไรที่มันมีประโยชน์ทำง่ายๆที่บ้านเนี่ยเราเลือกเองได้คือบางทีเวลาเราออกไปข้างนอกเราอาจจะเลือกไม่ได้ว่าเราจะทานอะไรใช่ไหมทีนี้เราเลือกเองเราอยากทานอะไรอยากจะทำอะไรเราก็ใส่ลงไปเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าไม่ชอบสตรอเบอรี่ไม่เป็นไรค่ะก็เป็นกล้วยก็ได้
อืม
จะเป็นส้มก็ได้เป็นแอปเปิลก็ได้คือเลือกทำเอาเองค่ะ
ได้หมดเลย อร่อยด้วยนี่สิที่สำคัญเนี่ยไม่แล้วไม่น่าเชื่อเลยนะว่า คนสวยอย่างนี้นี่จะมี
อืม
ความสามารถทางด้านการทำอาหารอีกต่างหากนี่คือแบบเสน่ห์ครบถ้วนเลยนะ
ก็ทำเป็นบ้างนิดนึงค่ะ
ครบถ้วนจริงๆอร่อยมากแต่ว่าคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องอิจฉาเรานะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหแบบอิ่มหนำสำราญมากทั้งอาหารของคาวทั้งของหวานแต่ว่าบางคนอาจจะนึกว่าทำยากทำง่ายมากแต่ว่าถ้าไม่อยากทำไม่เป็นไรครับชายยังมีอาหารสเปนอร่อยๆมาแนะนำอีกสามร้านด้วยกันนะครับในช่วงชวนชิมอิ่มละไมครับ
ช่วงชวนชิมอิ่มละไมโอ้ล่ะครับชาวอิ่มละไมแม่แปลว่าสวัสดีครับวันนี้ชวนชิมอิ่มละไมขอเปิดตำนานอาหารสเปนกันที่ห้องอาหาร Next to โรงแรมแชงกรีล่ากันก่อนเลยครับ Next to แห่งนี้นะครับตกแต่งอย่างมีสไตล์ในแนว Earth Tone ให้ความรู้สึกอบอุ่นชวนหิวและที่ห้องอาหารสไตล์บุฟเฟ่แห่งนี้ก็ย่อโลกให้อยู่ในมือเราได้จริงๆครับกับมุมอาหารหลากหลายสัญชาติรวมทั้งอาหารยุโรปอย่างปาเอย่าหรือว่าข้าวผัดสเปนที่ไม่ใช่แค่ซีฟู้ดธรรมดาธรรมดาแต่เต็มไปด้วยเนื้อสัตว์หลากหลายชนิดครับทั้งไก่ปลากระพงแดงปลาหมึกไส้กรอกสเปนกุ้งและก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ทุกคำเนี่ยเปี่ยมคุณภาพและความอร่อยจริงๆครับหรือจะเลือกทานซี่โครงหมูสไตล์อเมริกันเนื้อผัดพริกไทยดำสไตล์เวียดนามไก่ผัดถั่วอัลมอนด์สไตล์จีนและเนื้อตุ๋นสไตล์กัมพูชาก็อร่อยแบบนานาชาติไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาลองอาหารระดับห้าดาวสไตล์ชิลๆใกล้ท่าน้ำเทเวศที่ร้านกุ๊กชมกันบ้างดีกว่าครับด้วยประสบการณ์การเป็นเชฟตามโรงแรมดังมานานร้านกุ๊กชมจึงมีเมนูระดับโรงแรมห้าดาวแต่ราคาเป็นกันเองมานำเสนอลูกค้ามากมายครับรวมทั้งอาหารสเปนอย่างไข่เจียวสเปนซึ่งมีส่วนผสมของไข่ไก่ หอมเจียวกระเทียมเจียวมันฝรั่งเพิ่มรสชาติแบบ Spanish แท้ๆด้วยผงหญ้าเชฟรอนและที่เด็ดสุดๆก็คือการเสิร์ฟของเชฟที่จะต้องนำกระทะไข่เจียวสเปนมาเคาะลงบนจานด้วยลีลาแบบนี้ครับ โอ้โห เรียกเสียงฮือฮาจากลูกค้าไม่น้อยเลยนะครับส่วนเมนูอื่นๆก็ฮือฮาไม่แพ้กันทั้งอาหารสไตล์อิตาเลียนอย่างสปาเกตตี้ผัดกุ้งหรือจะเป็นสไตล์เม็กซิกันครับอย่างกระดูกหมูอบน้ำผึ้งก็อร่อยและขอย้ำนะครับว่าราคาไม่แพงแต่คุณภาพระดับเชฟโรงแรมดังไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วครับ เราปิดท้ายด้วยอาหารแนวเบาๆที่เรียกว่าทาปาสจากร้านทาปาสคาเฟ่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดครับซึ่งก็คืออาหารร้อนเย็นนานาชนิดที่เสิร์ฟจานเล็กๆมาร่วมแชร์ร่วมชิมกันได้ทั้งโต๊ะแบบไม่ผิดธรรมเนียมฝรั่งครับ และสำหรับเมนูที่เชฟชาวสเปนกำลังปรุงอยู่นี้ก็คือกุ้งอบเกลือทะเลครับเสิร์ฟพร้อมเลมอนเพื่อเพิ่มรสชาติ และกุ้งผัดซอสกระเทียมซึ่งเคล็ดลับนั้นอยู่ที่ไวน์ขาวอย่างดีที่เชฟใส่ลงไปก่อนเขย่าแบบมีลีลาให้ไฟท่วมเพื่อความร้อนฉ่าแบบนี้ครับแม่น่ารับประทานแบบนี้นี่เอง อย่างที่บอกแล้วครับว่าทาปัสนั้นต้องสั่งมาเยอะๆชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยทั้งแฮมเซราโน่กับขนมปังกรอบมะเขือเทศสลัดรัสเซียครอเกตไส้แฮมซอสขาวและซุปเย็นเป็นต้นครับแต่จะให้ดีต้องสั่งแซงเกลียเครื่องดื่มยอดฮิตของสเปนมาดื่มด้วยก็จะเพิ่มบรรยากาศให้อาหารมื้อนี้อร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
น่าทานทั้งสามร้านเลยใช่ไหม
ค่ะ น่าทานทั้งสามร้านเลยเดี๋ยวก็จะพาคุณพ่อไปทานทั้งสามร้านเลยแล้วกันนะคะ
นี่เห็นบอกว่าอาหารสเปนนี่ไม่เคยไปทานนอกบ้านเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ทานแต่ในบ้านอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
และนอกจากสามร้านนี้เนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำกันนั่นก็คือร้านเบี้ยวห้านั่นเองนะครับถ้าว่างก็แวะมานะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยน้องมาร์กี้พามาเนี่ยได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมการทานของชาวสเปนอย่างแท้จริงเลยนะสนุกมากจริงๆขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ช่วงนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
อ๋อค่ะตอนนี้ก็มีเรื่องลูกไม้เปลี่ยนสีนะคะก็เล่นกับพี่ชายแล้วก็
อืม
ที่ถ่ายทำอยู่ก็เรื่องเอ่อหวานใจกับนายจอมหยิ่งค่ะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ค่ะ
ได้ชมทางช่องสามนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสนุกมากเลยทีเดียวแต่ว่าเวลาของเราหมดลงซะแล้วไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับอิ่มละไมได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุขใจทุกครั้งเมื่อได้ไป เมื่อได้เดินทาง ไม่ว่ามันไกลเพียงใด อิ่มใจทุกครั้งเมื่อได้ชิม ได้นั่งกินลงกับเธอไม่มีความสุขใด
Hola พี่ชาย
โอ้อะไรคะ
Hola todos
โอ้
เป็นภาษาสเปนแปลว่าสวัสดีค่ะพี่ชายสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านใช่ค่ะ
เนี่ย โอล่าเนี่ยเหรอฮะ มันเหมือนกับลูกอมป่ะ
ไม่ใช่
เหมือนโอเล่นะ
<laughs>